เบิ่งการซักมุ้งครอบค่ะ ซักง่ายง่ายเด้ การซักมุ้งครอบ มุ้งครอบ มุ้งครอบ ก็คือมุ้งที่กางเป็นสปริงแบบเนี้ยค่ะ มันสกปรก เราก็ต้องซักมันเนาะ เอาน้ำใส่ค่ะพี่น้องจ้า ง่ายๆ มีวิธีการซัก บ่แม่นกางแล้วไปถูเด้ เฮาหุบจังซี่ล่ะ <laughs> เฮาหุบแบบนี้ ซักแบบนี้ล่ะ ความสกปรกก็จะออกเบิดอะค่ะนี่ เจ็บนี่ ยามสิตากเฮาค่อยพื้อออกค่ะ เฮาค่อยกางออกเนาะ เฮาอยากให้มันสะอาดหม่องใดเฮาก็เอามือถูค่ะ บ่ต้องใช้แปรงนะคะ ใช้มือนี่แหละ แม่ครูอ้วนยังบ่ล้างหน้าค่ะ แต่ว่ามาซักอันนี้ก่อนมื้อนี้ มาซักมุ้งก่อน อยากให้มันสะอาดหม่องใดเฮาก็มือถูไปค่ะ ผงซักผ้าใส่เอา น้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ หอมๆ ฮะ เอามาแต่บ้านคอกเขียวพุ้นล่ะเนี่ย ตั้งแต่เฮาซื้อไป ตั้งแต่ไปนอนพุ้น มันยังไม่ขาด ต้องซักไปแต่ไส้ค่ะพี่น้องจ้า มันยังไม่ขาด มันยังใช้ได้อยู่ ยามตากเฮาก็ค่อยกางออกค่ะ ไปนอนท่งนอนท่าก็สบาย บาดสิล้างอีหลี ให้สะอาดอีหลีก็คือ ใส่สายยางนะคะ พี่น้องจ๋า ฉีดเลย จุบๆ เลย สะอาดยิบ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ไปกางตากค่ะ สะอาดค่ะพี่น้องจ๋า สะอาด คลี่ออกค่ะ คลี่ออก การซักมุ้งครอบง่ายๆเด้อนี่เด้อ บ่ต้องไปกางออกซักค่ะ ซักแบบหุบๆแบบนี้แหละ มุ้งสะอาดใหม่เอี่ยมอ่อง <laughs> ไปตากกันค่ะ